สวัสดีครับ มาติดตามฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ ศุกร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คืนนี้มาดูโปรแกรม ยูโร สองพันยี่สิบ กันหน่อยแล้วกันนะครับ จะมีโปรแกรมเล่นอีก สาม คู่ด้วยกันนะฮะ ก็จะมีเกมของสวีเดนเจอกับสโลวาเกียนะ คู่นี้จะเป็นเกมในกลุ่ม E แล้วก็จะมีเกมในกลุ่ม D อีก สอง คู่นะครับ ก็คือโครเอเชียเจอกับสาธารณรัฐเช็กตอน ห้าทุ่มแล้วก็คู่ดึกนะครับก็คือตีสองครับ อังกฤษเจอกับสกอตแลนด์นะ ก็มี สาม คู่ด้วยกันนะครับ เลือกลุ้นเลือกเชียร์กันได้ตามใจชอบนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ คืนนี้ก็ยังมีฟุตบอลอีกหลายรายการเหมือนกันนะ อ่า ฟุตบอลแถบแถบอเมริกาใต้นะครับ แถบแอฟริกาก็มีนะ ฟุตบอลอียิปต์นะครับ อุรุกวัยบราซิล เป็นลีกรองนะของบราซิลนะครับ ก็ยังมีแข่งขันอยู่ แล้วก็ ฟุตบอลลีกของไอซ์แลนด์นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกับบอลฟินแลนด์นะครับ โอ้โห เอาจริงๆลีกรองๆก็ยังมีอีกเยอะอยู่นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ทุกคนถ้าไปในช่วงเช้านะ ก็จะมีเนี่ย เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ด้วยนะครับ ที่สหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็รายการสำคัญของ อเมริกาใต้นะครับ ก็ยังมีเหมือนกันนะ ซึ่งเดี๋ยว นู่นเลยอะจบยูโรอะนะครับ ยูโรคู่สุดท้ายอังกฤษกับสกอตตอนตีสองใช่ไหมจบปุ๊บเนี่ยตีสี่ลุยต่อเลย ชิลีกับโบลิเวียนะครับเนี่ยฮะแฮนดิแคปเปิดเหมือนกัน แล้วก็เจ็ดโมงเช้าครับเป็นอาร์เจนตินาเจอกับอุรุกวัย อุ้ยคู่นี้น่าดูนะ เอออเมริกาใต้นะครับค่ำคืนนี้ก็ล่วงไปถึงพรุ่งนี้เช้านะครับแหมก็ถือว่าได้ลุ้นกันเยอะเลยครับสำหรับคืนนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่าครับทุกคนยูโร สองพันยี่สิบ สำหรับทีเด็ดบวกสิบที่จะนำมาฝากกันนะครับ แน่นอนนะฮะสำหรับผมผมว่าไปคู่ไหนไม่ได้นะครับ นอกจากคู่นี้เลยครับ อังกฤษเจอกับสกอตแลนด์นะครับ ถือว่าเป็น ศึกเขาเรียกว่าบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ เป็น ฟุตบอลคู่ของแถวแถวสหราชอาณาจักรเหมือนกันนะครับ ก็ มาเจอกันในค่ำคืนนี้นะครับ ปีนี้ยูโรหนนี้มาอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ อ่ะดูเรทก่อนทุกคนนะครับ อังกฤษต่อลูกครึ่ง โอ้โห จ่ายดีก็จริงนะครับ นี่ครับ ลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด คือจ่ายเต็มนะครับ เรทนี้จ่ายเต็มส่วนฝั่งสกอตแลนด์เนี่ยจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะฮะ ก็บอลรองก็น่าลุ้น บอลต่อก็น่าคิดใช่ไหมนะครับ อ่ะแล้วก็อีกเรทนะครับ เรทอื่นๆก็จะมีอังกฤษต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับ จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็อังกฤษต่อลูกครึ่งควบสองนะครับ จ่ายเต็มนะครับ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ตัวแดงนะครับ สมมติเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเสียเสียเจ็ดสิบสามนะครับ แล้วก็อังกฤษต่อหนึ่งลูกนะครับ จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง อันนี้จะเรทต่ำลงมาหน่อยนะครับ เอ่อ ก็ ลุ้นเม็ดสองนะครับเชียร์ถ้าเชียร์ rate นี้นะ ชนะลูกเดียวเชียร์ฟรีนะครับ อ่ะนี่คืออ่านี่คือ rate ตรงกลางนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะจะเป็นสกอร์สูงต่ำนะทุกคนนะครับอ่าสกอร์ยิงมากยิงน้อยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเปิดมามีสูงสองลูกครึ่งนะแล้วก็สองลูกครึ่งควบสามแล้วก็สองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกอ่ะแล้วก็สามลูกนะสูงสามลูก อ่าดูจาก rate ทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องมีแบบรวมกันเนี่ยสามประตูอ่ะนะครับเป็นอย่างน้อยนะถึงจะได้เฮถ้าใครจะเชียร์สกอร์แบบยิงเยอะนะเนี่ยอย่างอย่างสองลูกครึ่งก็จ่ายดีครับจ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ก็โอเคอยู่ นะครับอ่ะทีนี้ ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เก้าสิบนาทีเชียร์อังกฤษชนะจ่าย หนึ่งจุดสามศูนย์ เชียร์สกอตชนะจ่าย สิบจุดห้าศูนย์ โอ้โหต่างกันเยอะจังแล้วก็เสมอจ่าย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็สกอร์จบเลขคี่จ่าย ศูนย์จุดเก้าห้า จบเลขคู่จ่าย ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับแล้วก็ตรงนี้ทุกคนมาดูครึ่งแรกกันหน่อยแล้วกันนะครับเปิดมาให้ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ อ่ะครึ่งแรกเนี่ยนะครับก็มีอังกฤษต่อครึ่งลูกต่อครึ่งควบลูกแล้วก็ต่อปออยู่สาม rate นะครับทุกคนชอบแบบไหนมั่นใจยังไงคิดว่าอังกฤษจะยิงได้หรือเปล่าในครึ่งแรกหรือว่าคิดว่าจะ ยังยิงยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับก็อาจจะไปเชียร์สกอตก็ได้นะฝั่งสกอตเนี่ยอย่าง rate ครึ่งลูกถ้าเชียร์สกอตนะลองนะจ่ายเต็ม ต่อปอก็จ่ายฝั่งสกอตอ่าเต็มเหมือนกันนะราคา rate ปอปอของฝั่งอังกฤษเนี่ย นะครับอ่ะทีนี้ดูสกอร์สูงหน่อยครึ่งแรกมีสูงหนึ่งลูกครับทุกคนแล้วก็สูงครึ่งควบลูกแล้วก็สูงลูกควบลูกครึ่งนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น rate จ่ายนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกนะครับเชียร์อังกฤษชนะจ่าย หนึ่งจุดแปดหก เชียร์สกอตชนะจ่าย เจ็ดจุดแปดศูนย์ แล้วก็มุมเสมอจ่าย สองจุดสามหนึ่ง นะนี่คือ rate ที่เปิดมานะครับทั้ง rate อัตราต่อรองแล้วก็เรื่องของ rate การจ่ายด้วย เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะฮะเช็คนิดนึงแล้วกันนะฮะยูโรเว็บไซต์ของยูโรเขามีอะไรเคลื่อนไหวกันบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นพวกแบบข่าวทั้งก่อนเกมหลังเกมนะครับเกร็ดต่างๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนเบลเยียมนะจะตามอิตาลีเข้ารอบน็อกเอาท์แน่นอนแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อคืนเนี่ย เอาชนะเดนมาร์กไปได้นะครับ แล้วก็ฮอลแลนด์อีกทีมนึงนะที่ได้เข้ารอบน็อกเอาท์ละนะสิบหกทีมก็ถือว่ามีอยู่สามทีมที่การันตีแน่ๆละส่วนคู่ของเราเนี่ยนะครับอังกฤษกับสกอตถ้าอังกฤษชนะก็ตีตั๋วเหมือนกันเพราะว่าเก็บชัยชนะมาแล้วสองนัดก่อนหน้านี้อ่ะเดี๋ยวดู อี เอส พี เอ็น หน่อยมาดู ผลงานนิดนึงทุกคน เออดูจากผลงานของอังกฤษนะครับนี่ครับนัดแรกเนี่ยชนะโครเอเชีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็ส่วนสกอตแลนด์นะครับนัดแรกเนี่ยพวกเขาแพ้ให้กับสาธารณรัฐเช็ก ศูนย์สอง แล้วก็เจอกันน่ะ นัดล่าสุดเลยนะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ สกอตแลนด์เสมอกับอังกฤษ สองสอง แต่ว่าถ้าเล่นที่บ้านอังกฤษอังกฤษชนะ สามศูนย์ นะตอนตอนฟุตบอลโลกนะครับแล้วก็ย้อนไปนู่นเลยปี สองพันสิบสี่ ที่เจอกันอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็ ส องพันสิบสาม อุ่นเครื่อง ก็เป็นอังกฤษดูดีกว่านะครับเอาเป็นว่าสี่เกมที่เจอกันหลังสุดอังกฤษชนะได้สามแล้วก็เสมอไปหนึ่ง แต่ว่าการเสมอคือเสมอล่าสุดนะ เนี่ยแล้วก็ดู WhoScored ทุกคนเขาคาดการตัวผู้เล่นคุณดูแบ็กซ้ายหน่อยแล้วกันนะครับ WhoScored คาดว่าลุคชอจะได้สตาร์ทนะ นะเกมที่แล้วใช้ทิปเปียเล่นแบ็กซ้ายแล้วก็ไคลวอลเกอร์เล่นแบ็กขวาแล้วก็มาเขา คาดว่าทิปเปียจะได้กลับมายืนแบ็กขวานะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆเหมือนเดิม นะนี่ครับพิกฟอร์ดมิงสโตน ดิคันไรท์คาวินฟิลลิปนะฟิลโฟเดนเมสันเมาส์แล้วก็ลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับสนับสนุนแฮร์รี่เคนหน้าเป้า ก็โครงสร้างของอังกฤษน่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเปลี่ยนก็ไม่น่าจะเปลี่ยนเยอะ ส่วนสกอตแลนด์เนี่ยเอาจริงตัวดีนะทุกคนเนี่ยคุ้นคุ้นกันทั้งนั้นเลยนำมาโดยคนนี้เลยเนี่ยแอนดรูโรเบอร์สันนะครับกัปตันทีมแบ็กซ้ายจากลิเวอร์พูล มีแม็กกินมีแม็กโทเมเนเห็นไหม เชอาดัมน่าจะได้สตาร์ตตัวจริงอะไรแบบเนี้ย นะครับถือว่าตัวผู้เล่นก็ไม่ได้ขี้ริเวแหละสำหรับสกอตแต่ว่าเกมแรกเนี่ยแพ้เช็ค ศูนย์สอง แต่ว่า ก็เป็นผมว่าแพ้แบบสู้ได้นะมาโดนลูกยิงครึ่งสนามโอ้ของเช็คตอกฝาโลงไปเรียบร้อยเลยนะครับ อ่ะดูจากแฮนดิแคปผมว่าอังกฤษต่อลูกครึ่งอ่ะมันแพงไปหน่อยเพราะเกมรุกผมว่ามันยังดูไม่ไม่ค่อยจะน่าไว้วางใจสำหรับอังกฤษนะครับโอกาสชนะโอเคอังกฤษมีอยู่แล้วมีเยอะกว่าอยู่แล้วแต่ผมมองว่าสกอตแลนด์น่าจะสู้สนุกนะครับไม่น่าจะแพ้ขาดเพราะฉะนั้น ทีเด็ดบวกสิบสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับคู่นี้ผมให้เลือกเชียร์สกอตแลนด์นะครับคิดว่าน่าจะเอาอังกฤษอยู่แพ้ไม่เกินสองประตูเพราะนั้นให้เชียร์สกอตแลนด์ครับ อย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจเลยครับ